สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับยังไม่เจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับยังมีบอลลีกให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันครับเริ่มที่เวลา 01:00 ตรงบอลลีกตุรกีนะครับกาลาตาสรายจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับทรับซอนสปอร์กาลาตาสราย38แต้มล่าสุดกลางสัปดาห์นะครับบุกไปเสมอกับเมาโมในยูโรปาลีกมา 2-2 นะครับคืนวันนี้ไม่มี2กองหน้าตัวเก่งมาโรอิกาดี้กับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับรวมไปถึงแนวรุกอย่างบาริสยิลมาร์ตัวหลักก็พวกลูคัสตอเลราริสเมอร์เทนนะครับกองหน้าเป็นมิชชี่บัตชัวยี่ครับเจอกับแทรบซอนสปอร์16แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคาซิมปาซามา 2-2 นะครับตัวหลักก็จอร์ลูนสตัมคุมตรงกลางแนวรุกก็เอดินวีซ่าเดนิสดรากัสแบนซ่านะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วกาลาตาสรายเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-0 เกมเยือน 5-1 ก่อนเกมกาลาตาสรายเป็นต่อแม้ว่าจะไม่มีโอซิมเฮนนะครับไปเจ็บในเกมยูโรปาลีกแต่ว่าแม่ก็ยังดูเหนือกว่าแทรบซอนสปอร์พอสมควรนะครับดูแล้วภาพรวมจะเป็นกาลาตาสรายครับจะเบียดแน่อย่างน้อย1ประตูการันตี1ประตูลุ้นประตูที่2เชียร์กาลาตาสรายนะครับคู่ต่อมาเวลา 3:00 ตรงไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษบอร์นมัธเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมบอร์นมัธ24แต้ม เกมล่าสุดบุกชนะอิปสวิชมา 2-1 นะครับหลุยส์ ซินิสเทราไปเจ็บตัวหลักๆก็พวกซาเมนโยจัสตินไคลเวิร์ตทาเวเนียกองหน้าเอวานิวสันนะครับเจอกับเวสต์แฮม18แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะวูฟมา 2-1 เอเมอร์สันติดโทษแบนมิเกลอันโตนิโอเจ็บดังนั้นเนี่ยแนวตรงกลางก็โทมัสซูเชกนะครับแนวรุกก็คูดูสปาเกต้าโซลาซัมเมอร์วิลจารอดโบเว่นเป็นตัวเลือกหมดเลยครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอกัน 1-1 ทั้งเย้าและเยือนนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว1นัดเวสต์แฮมชนะ 1-0 ในคาราบาวครับก่อนเกมเขามองบอลหมัดเป็นต่อนะครับแม่เอาง่ายๆบอลหมัดเนี่ยคือพวกเขาเป็นทีมที่แม่ชนะมา3นัดติดต่อกันในลีกอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะครับในขณะที่เวสต์แฮมจะว่าไปเกมตรงกลางนี่เอเมอร์สันหายไปเพียงแต่ว่าถ้าเทียบตัวผู้เล่นก็ไม่ได้เป็นรองบอลหมัดเยอะนะครับ Head to Head ส่วนใหญ่ก็มักจะจบด้วยกันเสมอครับเกมแบบนี้ซื้อ2มุมวัดใจเวสต์แฮมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลา 3:15 ลีกโปรตุเกสนะครับปอร์โตจะเปิดบ้านเจอกับเอสเตล่าปอร์โต31แต้มกลางสัปดาห์เล่นยูโรปาลีกเปิดบ้านชนะมิเทแลนด์มา 2-0 นะครับมาโกกูอิชยังเจ็บตัวหลักก็เปเป้กาเลโนฟาบิโอวิเอรากองหน้าซามูโอโมโรดิออนนะครับเจอกับเอสเตล่า12แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอโรกามา 2-1 อาลาลุยโจวานเน่กีกาสเป็นแนวรุกนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วปอโต้ชนะไปกลับในบ้าน 2-0 เกมเยือน 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองปอโต้เป็นต่อเยอะพอสมควรเพียงแต่ว่าปอโต้ต้องยิง3เลยนะครับและอย่าลืมว่าเล่นยูโรปาลีกมาก็จัดเต็มพอสมควรครับแม่เอสเตล่า ฟอร์มช่วงหลังก็ชนะ 2 จาก 3 พี่เจตมองว่าเอสเตล่าอาจจะแพ้แต่แพ้เต็มที่ 2 ประตูไม่เกินนี้ครับ สรุป 3 คู่ชอบกาลาตาสรายเวสต์แฮมและเอสเตล่านะครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับ สวัสดีครับ